มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นที่ซื้อมาจากไทยทอยจากคลิปไปไทยทอยกับ เอลซ่ารองเท้าแตะ <laughs> ก็คือหมายืดนั่นเอง ก็ ราคา45 บาทนะ ขอปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะ45 บาท เป็นหมายืดมีหมายืดกับหมูยืดนะ มาแกะกัน อะไรนี่ โยนทิ้งไป เราก็จะมาแกะ หนึ่งชั้นเหรอ แกะน้องออกมาแบบน่ารักมาก มีกลิ่นด้วย กลิ่นฟุ้งเลยแกะปุ๊บกลิ่นฟุ้งเลย เรามาดูกันว่าหมายืดได้กี่ไหม หมายืดได้ไหม ไม่ได้ <coughs> วันนี้ลงคลิปตอนเย็น ตอนกลางคืนดึกหน่อย เพราะว่าทำตอนเย็น เนาะเดี๋ยวก็แต่งรูปอีก แล้วก็ตัดต่อคลิปอีก ไม่ตัดละ ลงไปแบบนี้เลย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างไม่รู้เป็นอะไร <laughs> หิวตลอด ก็เลยไม่ว่าง มายืดกัน <laughs> เหมือนทารุณกรรมสัตว์อะเป็นหมาฮอต อันนี้ไม่ได้ทารุณ เป็นหมาฮอตดอก ทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมเป็นหมาอ้วน อุ้ย อ้วนก็อ้วนเกิน อ้วนเกิน แล้วก็ ต้องใช้พละกำลัง เยอะมาก ทำให้มันเป็นเหมือนเดิม ชึบชึบชึบต้องตัดรูปทรงต้องทำแบบนี้ด้วยนะ นี่ <laughs> เป็นเหมือนเดิมแล้วเนาะน่ารักมากๆเลย หน้าก็สามารถ บีบได้ หน้าไม่คงตัวให้มันเป็นแบบ คือตอนแรกหน้ามันบี้แบบนี้เลยนะ <laughs> บีบให้มันดูดีนะ โอเค เรียบร้อย ซึ่งหางก็เป็นแบบนี้ ไม่ค่อยจะมีหางนะ โหยังอุตส่าห์เป็นยางให้ยืดอ่ะ หางยังยืดได้ทุกคนยืดยันหาง เราจะลอง เอาน้องหมายืดไป ไม่บอก เราจะเอามายืด แล้วทำให้มันเป็น หมา ผอมเปลี่ยนสภาพเป็น หมาตัวแบบนี้ นะ เปลี่ยนให้กลายเป็นหมาผอม โอเคมาเริ่มทำกันเลย เอากล้องลงนิดนึงโอเค โอเค เรียบร้อย แล้วก็ทำให้มันเป็นหมาผอมนะ ต้องเก็บพุงอ่ะ พุงตรงนี้มันเยอะเกิน ต้องเก็บ อ๋อ มันเป็นเพราะทรายข้างในอ่ะ เวลาเราคว่ำลง โอ้โห หมาผอม เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นหมาผอมนะ มันจะได้ไม่อ้วน อุ๊ย ทุกคน หมาแบน โอ้โห ดูสิ หมาแบน ชึบ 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 เดี๋ยวเราไปทำให้หมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะ ทุกคน เราก็ทำเป็นเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ปรับเป็นทั้งหมดด้วย จะได้แจ้งเตือนทุกคลิปเลย ถ้าปรับเป็นไม่รับก็จะไม่แจ้งเตือนเลยนะ ก็จะต้องมาเลื่อนดูในช่องเพลงซ่าหมาแสบเอง ก็ช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ ขอให้ถึง 10 ไลค์ อ่ะ ขอแค่นี้ ขอนิดเดียว โอเค บาย